สถานีที่พักใจกับอาอิค่ะ
Crazy.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมามองโลกในมุมที่อบอุ่นและอ่อนโยนกับอาอิค่ะ แม้สิ่งที่เจอจะดูขัดใจ แต่อาอิอยากชวนให้เราลองเปลี่ยนมุมคิด เผื่อว่าอะไรบางอย่างที่เคยมองว่าลบ จะกลายเป็นพลังเบาๆ ให้เดินต่อได้จริงๆ นะ เคส1เพื่อนเห็นแก่ตัว กินไหนกินด้วย แต่ไม่เคยช่วยจ่ายสักบาท โอ้ยจะอิ่มหรือจะจนเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน เราคิดซะว่าเรากำลังช่วยชีวิตเพื่อนไว้อีกมื้อก็แล้วกัน ให้ถือว่าทำบุญทำทานแบบไม่ต้องจุดธูปแต่ขอเป็นแค่ครั้งคราวนะจ๊ะ ไม่ใช่ทำบุญกันรายเดือน เคส2กลุ้มใจจัง ไม่มีใครมาจีบเลย กลุ้มใจไม่มีคนมาจีบ ยังเบากว่าช้ำใจเพราะโดนหลอกค่ะ บางทีความเงียบก็เป็นช่วงเวลาทองของการเติบโต ยิ่งเราเข้าใจและดูแลตัวเองมากเท่าไหร่ รักแท้ก็จะยิ่งวิ่งเข้ามาหาในเวลาที่ใช่ รอคนที่เหมาะ เคส 3หน้าเป็นสิว ไปไหนมาไหนก็อายเพื่อน สิวเหรอ วัยรุ่นทองแท้ ถ้าคนแก่มีสิวนั่นสิ น่าคิดหน่อยนะ อย่าให้โฆษณามาหลอกให้เราอายตัวเอง เพราะสิวน่ะ เดี๋ยวก็หาย แต่ความมั่นใจเนี่ย ต้องสร้างด้วยใจที่เชื่อในคุณค่าของตัวเองนะ เคส 4ทำเงินหล่นหาย500 บาท เง โอ้ เสียเงินครั้งนี้ อย่าคิดว่าเสียเปล่านะ ถือว่าเราจ่ายค่าเล่าเรียนกับวิชาละเอียดรอบคอบ เงินหายวันนี้ แต่ถ้าเราเก็บประสบการณ์ไว้ วันหน้าเราอาจจะไม่ต้องเสียอะไรที่ใหญ่กว่านี้เลยก็ได้นะ เคส 5 พ่อแม่ชอบมองว่าเราเป็นเด็กตลอดชาติ ถึงใครจะยังเห็นว่าเราเป็นเด็ก แต่เรารู้ตัวดีว่าหัวใจเรากำลังโต โตด้วยความคิด โตด้วยสติ โตด้วยความรับผิดชอบ แม้ภายนอกยังดูเด็ก แต่ถ้าข้างในกล้าโตขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งคนรอบตัวจะสัมผัสได้เองโดยที่เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลยค่ะ ว่าแต่เป็นเด็กนานๆก็น่ารักดีนะ ฮิฮิ เคส 6 อิจฉาเพื่อน แฟนเขาสวยจังเลย คนมีแฟนสวยก็ยินดีด้วย แต่เราอย่าเพิ่งน้อยใจ เพราะความสวยมันไม่ได้อยู่ได้นานเท่าความดี แฟนที่น่ารัก ใส่ใจ พูดเพราะ และเห็นคุณค่าของเรา แบบนี้สิ คือแฟนระดับพรีเมียมที่หาได้จากหน้าตา อาอีขอฝากไว้ว่า ชีวิตที่เบา เริ่มต้นจากใจที่รู้จักปล่อยวาง อย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆ มาขวางรอยยิ้มของเรา หายใจเข้า ยิ้มเบาๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันโอเคนะ แล้วพบกันใหม่ในสถานีที่พักใจ ที่นี่คุณจะไม่ต้องเดินลำพัง กดหัวใจไว้ไม่ใจเธอ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
Crazy.